วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวหน้าลานเซ็นทรัลโคราชกันนะคะ ก็จะมีงานเทศกาลโคราชหนังกลางแปลงและสวนสนุกนะคะ ชมฟรี 20 หนังดังสนุกกับเครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์ ทอร์นาโดชิงช้าสวรรค์ สไลเดอร์เป่าลม บ้านเด้งดึง ปั๊มปลา บัมปลา และอื่นๆอีกมากมายย้อนวัยในบรรยากาศงานวัดนะคะ เริ่มตั้งแต่ 28 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมนี้นะคะ ค่ะบรรยากาศในงานนะคะ ในงานก็จะมีปลาโป่งปลาเป้า แล้วก็บิงโกด้วยนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ ย้อนวัยในวัยเด็กกันนะคะ มาเที่ยวงานวัดค่ะ สนุกสนานมากเลยนะคะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ เป็นงานยาวค่ะ หลายวันนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ เข้ามาเที่ยวเข้ามาชมกันได้นะคะ หน้าลานเซ็นทรัลโคราชค่ะ ด้านหน้าโรงหนังของเราก็จะมีตลาดดะดาดนะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ